เราไม่ริดแขนงไม่แต่งกิ่งใน
เออ
มันเป็นตัวรับปุ๋ยรับฮอร์โมนช่วยมีปากใบเพิ่มไงเวลาเราฉีดยาก็รับเพิ่มได้มาก
เออ ปักใบเพิ่มไง เออ
สองเวลาแดดดีก็เก็บสำรองพลังงานไว้ เวลาแดดไม่มีมันก็ดึงมาใช้
เออเออ ดึงมาใช้
ไม่แล้วถ้าใบเขาพอเขาไม่ต้องมาแตกใบอ่อนในลูกเล็ก
ครับโอเคครับ
เป็นสูตรที่ผม
เออ
เคยหลงทางมาตอนแรก
ครับสวัสดีฮะ FC ทั้งหลายฮะพยับยังปักศรีคลัสเตอร์เกษตรแห่งประเทศไทยและพลังเกียรติสร้างชาติครับต้นทุเรียนอายุ6 ปีกว่าๆซึ่งต้นทุเรียนต้นนี้นะฮะ
แต่ก่อน
ไม่ได้ให้ผลผลิตครับ แต่ว่าจะทำให้ได้ผลผลิตยังไงวันนี้อาจารย์บุญ
คือ ครับ
บางเขนครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำยังไงให้ออกดอกวันนี้ได้ขนาดนี้ล่ะครับอาจารย์
คือ เป็นบุญสัมพันธ์แปลงเนี้ยเขาพยายามทำเอง
ฮะ ฮะ
จากที่เขาเป็นคนกรีดยางเจ้าของสวนยาง
เจ้าของสวนยางคนกรีดยาง
แต่ทำเอง
ทำเอง
ไม่มีลูกน้อง
ไม่มีลูกน้องเลย
แต่ปรากฏว่าออกดอกได้ติดลูกไม่ได้แล้วต้นโทรม
เออ ต้นโสม
จากที่การทำแบบตามเขาว่า
เขาว่าอย่างนั้น
เพราะทุเรียนเนี่ยเดาไม่ได้ไม่งั้นไม่ตั้งชื่อทุเรียน
ทำกันอย่างนี้
ทุเรียนต้องเรียนไม่เลิกครับคือต้องเรียนตลอด
ไม่เรื่องนะโอเค
เพราะฉะนั้นบุญสัมพันธ์ที่ผมบังเอิญได้มารู้จัก
เออ
แล้วก็เลยบอกว่านะเดี๋ยวจะทำเงินล้านให้
เออ
เกือบเกือบ100ต้นนี่แหละยังไม่ถึง100ต้นเลยทำเงินล้านให้
ฮะ
ว่า 5-6 ปีเนี่ยต้นละ10,000ถึง 15,000ถึง 20,000น่ะได้อยู่ที่ขนาดต้น
ครับ
เพราะแนวทางเราไม่เดา
ไม่เดา
พอไม่เดาผมก็เลยล้างดินเอาปุ๋ยเก่าออกก่อน
ครับ ผู้หญิงล้างดินก่อนเลยเหรอ
ใช้แร่ปรับปรุงดิน
เออ
ที่ได้จากขี้เถ้าแล้วก็แร่ 2-3 ชนิดเนี่ย
อ่า
ระเบิดให้ดินซุยเติมออกซิเจนให้กับรากไปจับแร่โลหะที่เป็นพิษ
แล้ว เออ อ่า
จับแร่โลหะที่มันขาดอากาศเนี่ยไม่มีออกซิเจนจับเป็นออกไซด์มันก็เป็นพิษต่อระบบราก
ครับ เออ นั่นน่ะสิ
แล้วก็ความเค็มความเข้มข้นของปุ๋ยทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์
เออ
แม้แต่ปุ๋ยเคมีก็เค็มทั้งนั้นแหละ
เออ มันเค็มทั้งนั้นแหละ
มันดึงน้ำคืน
ฮะ
มันไม่ดูดน้ำ
มันไม่ดูดน้ำฮะ
พอเราล้างดินปั๊บ
ครับ
ได้สัก2 อาทิตย์ก็เอาปุ๋ยอื่นผสมลดครึ่งกับปรับปรุงดินอินทรีย์ชีวภาพไตรโคเดอร์มาที่เป็นปุ๋ยเชื้อ
อ่า อ่า
ให้ลดครึ่งแต่ใช้ปุ๋ยสูตรต่ำ
ใช้สูตรต่ำนะ
เป็นอินทรีย์เคมี
NC เคมีแล้ว
สูตรต่ำๆอย่าง 6-3-3 ไม่ต้องมากมายหรือ
โอเค
12-3 ก็ได้
ครับ
ไม่เอาตัวกลาง
ไม่เอาเลยตัวกลางนะ
เพราะตั้งแต่ปลูกใส่สูตรเสมอมาตลอด แล้วเริ่มออกดอกเริ่มปีที่4ที่5
<laughs>
2 ปีที่ผ่านมาก็ใส่ 8 24 มาตลอด
เออ เออ
ฟอสเฟตมันเยอะเกิน
เออ
พอฟอสฟอรัสเนี่ยกินไม่เกิน 30% ให้ยังไงก็แล้วแต่จะตกค้าง
โอเค ไม่เกิน 30%
70-80%
อืม
เพราะนั้นเมื่อฟอสเฟตมันตกค้างและเข้าไปตรึงสังกะสี
ตึงสังกะสี
ไปตรึงแคลเซียม
อ่า
เมื่อแคลเซียมทำงานไม่ได้การพัฒนาบทรากการพัฒนาเนื้อเยื่อไม่ทันต่อโรค
<laughs> ไม่ทันเลย
แล้วก็สังกะสีก็เป็นโคเอนไซม์ในการสร้างโปรตีนในพืช ใบก็เลยเล็ก
เออ เล็กอ๋ออย่างนี้เองอ่ะ
ผมก็เลยล้างดินให้
เออ
แล้วหลังนั้น2 อาทิตย์ต่อมานะใส่ปุ๋ยผสม3อย่างหรือ3 กษัตริย์
ครับ อ่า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  ครับ
ที่มีอินทรีย์เคมี
อ่า
และปุ๋ยเชื้อปรับปรุงดินอินทรีย์ชีวภาพไตรโคเดอร์มาหลายสายพันธุ์หลายกลุ่ม
โอเคหลายสายพันธุ์นะคาโดมา
จากเกษตรศาสตร์นั่นแหละ
เออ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 ครับ
แล้วก็ อีกตัวนึงก็เป็นพวกกลุ่ม stimulant กระตุ้นพืชพวกสลายอะมิโน
กลุ่ม ครับ
humic และมีไมคอไรซ่า
เออ ไมโครลิซ่าด้วย <laughs>
ที่ใส่เข้าไปเพื่อเกิดไปย่อยฟอสเฟต
โอเค ครับ
แล้วก็พ่นชุด
พ่น
สลาย ที่ว่าสารตกค้าง อะไรต่างๆที่อยู่ในต้นในท่อน้ำ
สารตกค้างในเนื้อเยื่อทั้งหมด
ขยายท่อน้ำท่ออาหารสลายสารตกค้างให้แตกยอดแตกใบ
เออ เออ
ล้างโรค
ล้างโลกเลย
ก็แตกแน่นมาเลย
โอ้โห
แล้วก็ใช้จุลินทรีย์กลุ่มบาซิลลัส78 สายพันธุ์ให้ไปขยาย
บาซิลลัส 78สายพันธุ์นะฮะกลุ่มจุลินทรีย์ตัวนี้ครับโอเคฮะ
กับน้ำเปล่าแต่ในนั้นจะมีอาหารให้จุลินทรีย์อาหารให้พืชทั้งอะมิโนทั้งกลูโคส
น้ำเปล่า ครับ ครับ อ่า
ก็เป็นอาหารในพวกนี้ฮิวมิก
อืมอืมอืม
สลาย ก็เป็นอาหารให้พืช
ครับ
แล้วก็ได้ฮอร์โมนน้ำดำชีวภาพ
อ่า
มา10 ลิตร
10 ลิตร
ให้พ่นพร้อมกับตอนรักษาเพี้ยรักษาโรครักษาแมง
อ่าอ่าอ่า โอเค
ก็เลยไม่มีร่องรอยการป่วยแม้แต่ต้นเดียว
จริงๆนะอาจารย์ดูไม่มีป่วยเลยอ่ะ
ไม่มีการป่วยและไม่ต้องทาโคนไม่ต้องฝังเข็มไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องทาโคนเลยดูสภาพเปลือกไปเลยเออ
แล้วหลังนั้นการใช้
เออ
เร่งดอก
เออเร่งดอกเร่งดอกฮะ
คืองดปุ๋ยเพื่อเอาดอก
เฮ้ย
จริงๆ
เออ
ทุกคนเขาบอกต้องใส่ปุ๋ยเอาดอกแต่สำหรับผมบุญบางเขนนักวัตถุวิทยา
โอ้ยบุญบางเขนอาจารย์บุญมานักปฏิวิทยาบอกว่า
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ไม่ต้ องใส่ปุ๋ยเลยอ่ะ
เพราะว่าในดินที่เคยใส่ตกค้าง
ฮะเหลือ
หรือ ที่จะใส่เข้าไปเนี่ยมันมีตัวหน้าเนี่ยมันยิ่งจะแตกใบ
ครับ อ่า
ผมใช้แค่แร่ด่าง
แร่ด่างนะ
เอาขี้เถ้าและแร่ 2-3 อย่างผสมกันมา
ขี้เถ้า อ่า อ่า
และความเป็นด่างจัดเนี่ยจะไล่ไนโตรเจนให้เป็นแอมโมเนียก๊าซแอมโมเนียขึ้นฟ้าแล้วเหิดไป
โอ้
คือคนอื่นเขาเอา8 24ไปกดไนโตรเจน
ก็ใช่ฮะ
ไปล็อก
ใช่ครับ
เพื่อให้มันจะตาย
ถูกต้องฮะ
เพื่อใช้ออกดอก
เพื่อให้ออกดอกใช่ฮะ
แต่ผมบอกไม่ต้องไปขนาดนั้นไม่ต้องไปบีบคอเอาไข่ ผมบอกแค่ไล่ไนโตรเจนออก
<laughs>
มันไนโตรเจนไม่มี
อ่า
พอหมดฝนนะไนโตรเจนไม่มีหรือฝนตกหลงฤดูมาไนโตรเจนโดนความเป็นด่างไล่ไปแอมโมเนีย
อ่า เออ
มันก็พักตัวแล้วเราก็ฉีดพ่นชุดทำเครียด
ครับ
แล้วก็ระหว่างนั้นใช้เอนไซม์หยุดการเปลี่ยนรูปของไนเตรตไม่ให้เปลี่ยนเป็นใน ไนเตรต reductase อ่ะไม่ให้เปลี่ยนรูปเป็นไนเตรตให้เป็นประโยชน์ต่อพืชเมื่อไนโตรเจนทำงานไม่ได้พืชก็ออกดอกเสมอ
อืม ออกดอก
และรุ่นเดียวเลยทั้งแปลงเลย
ทั้งแปลงรุ่นเดียวหมดเลยเหรอครับ
โชคดีผมไปเรียนโทฮอร์โมนมาด้วยตอนที่สมัยที่เรียนตรีปัตตภี
อ๋ออาจารย์จบโทฮอร์โมนมาด้วยยุคนั้นนะ
ครับแต่ว่าเรียนแบบไม่เอาปริญญาระหว่างที่เราเรียนตรีเราก็ทำ thesis เนี่ยทำวิทยานิพนธ์ด้านนี้ทำ
อาจารย์คิดว่า อื ม ครับ
งานทดลอง
อาจารย์ครับมันก็มีการสลัดดอกบ้างนะ
เด็ดทิ้งเด็ดทิ้ง
อย่าทิ้งเหรอ
นี่เด็ดทิ้ง
ฮะ
เด็ดทิ้งครับ
อ๋อนี่เด็ดทิ้งนะครับตรงนี้โอ้มันเยอะเกินไปอ่ะทุเรียนอายุ6
มันเยอะไป
ปีกว่าโอ้โหดูเด็ดูเด็
เนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ปลายกิ่งเนี่ยปลายกิ่งต้องออกเพราะว่าเขาจะดักอาหารทั้งหมดไว้แล้วมันจะโตบ่มเลยแล้วเป็นเปลือกหนาเคโบ
ฮะ อ๋อ โอ้
ส่งอาหารมาไม่ถึงกิ่งนี้
ไม่ถึงกิ่งนี้เด็ดเลยเด็ดเลย
อันนี้เอาออกเอาออกเด็ดเลยแต่โคนกิ่งเอาออก
เด็ดเลยครับ ไม่คนกิ่งด้วยเหรอออกด้วยเหรอ
เอาออกเพราะว่าอาหารมาไม่ถึง
อย่าไปเสียดายเลย อย่าไปเสียดาย
แค่นี้ไว้เต็มที่ 3-4 ลูกพอแล้ว
เฮ้ 1 2 3 4 5 6
3 ลูก 3 ลูกก็พอแล้ว
ฮะ
แต่เอาไว้เยอะๆไว้ก่อนไว้เพื่อจะดึงอาหารมาแบ่งกันแล้วก็ทำให้ลูกพองดี
6 ช่อ เออ
แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปแต่งลูกเร็วเกินไปทำให้ลูกโบลูกเป็นเปลือกหนา
เออ เออ
ทุเรียนเรียนไม่เลิกแต่เรียนได้
เรียนไม่เลิกเรียนได้
เพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
แต่ห้ามเดา
ห้ามเดานะ
ห้ามฟังเขาว่ามา ห้ามถามคนอื่นอีกต่างหากนะ
ห้ามทำคนอื่นเองโอเคครับ
เพราะคนอื่นอาจจะบอกผิดก็ได้แต่วิเคราะห์แยกแยะและถามคนที่รู้จริง
เออ โอเค ครับ
นั่นเนี่ยดูนี่ถ้าคนอื่นให้ตัดออก
เออ
แต่ผมไม่ให้ตัด
มีใบให้ตัดออกนะมันออกดอกด้วยแต่ไม่ให้ตัด
ไม่ให้ตัด
เออ
เพราะตัวนี้คือตัวดึงพลังงานซิงค์พลังงานจากข้างนอกเข้ามาลูกนี้จะได้โตด้วย
โอ
และตัวนี้คือแบตเตอรี่สำรอง
้ เออฮะ
สูตรผมจะไม่มีการแต่งกิ่งใน
เป็นเหมือน ฮะไม่ออกไม่เลยเหรอ
เก็บพลังงาน
อ๋อ
ธรรมดานะกิ่งในไม่ได้แสง
เออเออ ถูกต้องฮะ
มันจะแย่งอาหาร
เออตัดออก
ต้องตัดออกจะได้ออกดอกได้ดี
ใช่ฮะ เออเออ
อันนั่นแหละคือการคิดผิด
หุ้ย
เพราะว่าข้างนอกสร้างได้ แต่เก็บได้น้อยแต่ถ้ามีด้วยได้เก็บได้มากขึ้น
เออ
และจังหวะที่ โดนฝนหลงฤดู
เออ
อันเนี้ยใบเขามากพอเขาไม่ต้องแตกใบอ่อนมาอีก
เออ
มันก็เลย ไม่ต้องเป็นแขนงขึ้นมาอีก
โอ
เนี่ยเก็บไว้หมด
้มันลึกซึ้งการเข้าใจธรรมชาติของต้นทุเรียนจริงนะ
เนี่ย ฮะอย่าไปเอาออกนะถ้าไม่บังไม่ต้องออกเลย
เออ เออเหรอ
นี่คือสูตรของบุญบางเขนคนเดียวในโลก
อืมจริงๆนะจริงๆครับ
เพราะอยู่กับทุเรียนมา30 ปีแล้ว
30 ปีนะอาจารย์นะตรงนี้นะโอเคเห็นไหมครับ
มา 30 กว่าปี ก็เข้าดูในเพจของ ร้านของเด็กๆเขาละกันคลังเกษตรบางเขนหรืออาจารย์บุญบางเขน
ครับ พลังเกษตรบางเขน ครับ
เข้าดูในเพจหรือ YouTube ก็ลองค้นหาดู
อาจารย์ที่นี่คิดว่าจะได้ตัวเลขเท่าไหร่ไม่กี่เดือนแล้วเนี่ย
ผมการันตีเขาไว้ล้านขึ้นอ่ะ
ล้านขึ้นนะ
70-80 ต้นเนี่ย
เออ มาชมกันได้นะที่นี่ได้นะครับ
จะทำให้ได้2 ล้านด้วยซ้ำ
อาจจะถึง 2 ล้านด้วยซ้ำไป
มันอยู่ที่ราคา เพราะว่า5 ปี5 ปี60
เออ
ต้นผมทำให้ล้านมาแล้วของป้าเหนาที่อยู่เนินยอง
ที่ว่าเดี๋ยวป้าเหนานี้นะครับ
ที่อยู่เนินยอง
ต้นทุนการผลิตเป็นไงฮะต้นทุนการจัดการ
หาร 3
ฮะ
หาร
หารสามเหรอ
3 เพราะว่าเราใช้จุลินทรีย์ตึงไนโตรเจนย่อยฟอสเฟตใช้ปุ๋ยที่สร้างไส้เดือนเพื่อจะให้เขารากไม่แน่นเนี่ยไส้เดือนเต็มหมดเลยเนี่ยพอดูเนี่ย
เออ ครับ เออเออเออ
ไส้เดือนนั่นแหละเห็นไหม
โอ้ไส้เดือนโผล่แล้ว
พอไส้เดือนมันเกิดเนี่ยจุลินทรีย์มันทำงานได้แล้วเนี่ย
อืม
การ flow ของออกซิเจนก็มีก็ไปจับ แร่โลหะที่จะเป็นพิษ
ครับ
แร่โลหะก็มีตั้งหลายกลุ่มแมงกานีสเหล็กอลูมิเนียม
หลายกลุ่มใช่ฮะใช่ครับใช่ครับ
แม้แต่สังกะสี
ครับ
ไม่ให้มันมากไป
ครับ
แต่ถ้ามันขาดอากาศมันจะ reduction คือริ้วอะละลายออกมาเยอะจนเป็นพิษ
แน่ <laughs> ใช่
แล้วคนก็ไปโทษโรค แต่เราเองอ่ะเอาบาซิลัสเบียด
บาซิลัสเบียด
เอาไตรโคเดอร์มาเบียด
เบียดโอเค
แล้วไตรโคเดอร์มาก็สร้าง growth hormone
ครับ
นี่ดูดอกนะฮะยืดยาวโดยไม่ต้องพ่นยืดดอก
อืม โอ้ไม่ต้องพ่นยืดดอกไม่ต้องเสียตังค์พ่นยืดดอกเองอ่ะ
เพราะว่ามัน เพราะว่าบาซิลัสบางสายตัวไตรโคเดอร์มาบางสายพันธุ์เขาสร้าง
เออ
growth hormone สร้างจิ๊บ
เออสร้าง growth hormone สร้างจิ๊บเองโดย
น้ำพ่น
โอ้นี่น้ำพ่นนะน้ำพ่น
ต่อไปก็เป็นมินิเพื่อจะได้ซึมนานและประหยัดน้ำ
มินี่แหละ เออเออ
แล้วก็บังนะมีตัวบังไม่ให้เข้าโคนไม่ให้ยุบคอดินไม่ให้ไฟท็อปเข้า
โอ้แม่ยุคขอดินหรือแม่ไฟท็อปเข้าด้วยโอ้โห
ใช่ถ้าเปียกอยู่ตลอดตลอดเดี๋ยวเชื้อโรคมาก็ infect เข้าก็เข้าไปท่อน้ำ
อ่า
แต่ถ้ามันแห้งแห้งตลอดเวลาฝนเนี่ยแฉะก็เอาแร่ด่างสาดบางๆก็ตายหมดแล้ว
อาจารย์ครับนี่มันยังออกดอกข้างปลายอีกเนี่ยดูดิเนี่ยอย่างเงี้ย
กำลังมันเหลือช่างมัน
ช่างมันใช่ไหม
กำลังมันเหลือ
ทั้งโคนทั้งก้นมันออกดอกกันไม่เป็นไร
นี่ขนาดนี้ออกพอแล้วนะ
ฮะ
กำลังเหลือออกอีก
ออกอีกเหรอโอ้โหมันสมบูรณ์ออกขยันออกจริงๆอ่ะ
ช่างมัน สองรุ่นก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะผมมีถ้าทุเรียนต้นแก่ๆเนี่ย ผมทำต้นเดียว2 รุ่น 60,000
ฮะ
ตัดลูกแรก 2-3 หมื่นรุ่นหลังอีก30,000เนี่ย60,000ต้นเดียว
รุ่นเลข6รุ่นเลข30,000
รอบหลังอีก 30,000ในตัดห่างกันเดือนกว่า
รอบหลังอีก30,000 60,000 ห่างกันเดือนกว่าๆนั่นคือเทคนิคของอาจารย์บุญบางเขนครับ
คือสามารถทำออกปี 2 รุ่นได้คือหนึ่งเราไม่ริดแขนงไม่แต่งกิ่งใน
เออ
มันเป็นตัวรับปุ๋ยรับฮอร์โมนช่วยมีปากใบเพิ่มไงเวลาเราฉีดยาก็รับเพิ่มได้มาก
เออ ปักใบเพิ่มไง เออ
สองเวลาแดดดีก็เก็บสำรองพลังงานไว้เวลาแดดไม่มีมันก็ดึงมาใช้
เออเออ ดึงมาใช้
ไม่แล้วถ้าใบเขาพอเขาไม่ต้องมาแตกใบอ่อนในลูกเล็ก
ครับโอเคครับ
เป็นสูตรที่ผม
เออ
เคยหลงทางมาตอนแรกๆที่ทำสวนอยู่ 4-5 ปี
โอ้โหอาจารย์
พอ หลังจากปี 41 พอปี 41เนี่ยถึงได้จับทางได้ผมเริ่มทำตั้งแต่ปี 33 6-7 ปีมั้ง
พุ่งอาจารย์เสียค่าโง่มาก่อนเสียค่าหน่วยกิตมาก่อน สิ่งหนึ่งเนี่ยนะ โอ้ เออ
โง่เยอะ
อืม
ทั้งที่รู้เยอะนี่แหละ
รู้เยอะนี่แหละแต่โง่เยอะ
แต่พอทำเองถึงได้รู้มือยังด้านอยู่เนี่ย
เสียค่าหน่วยกิตมาหลายล้านแต่วันนี้เป็นไงฮะ
ใช่ ทำเงินล้านให้ชาวสวน
มาเป็นโค้ชมาเป็นที่ปรึกษากาชาวสวนทุเรียนภาคตะวันออกเกือบทั้งหมด
โค้ช ชุมพร
ชุมพรด้วยเหรอ
นครศรีธรรมราช
เอา
ลับแล ตอนนี้พิษโลกเริ่มจะเกิดสาขาอีก
<laughs> นี่อาจารย์บุญบางเขน
ก็คือของจริงมันก็อยู่ในธรรมชาติเหมือนธรรมะนั่นแหละ
เหรอ
อยู่ที่ว่าเราจะมาใช้ไม่มาใช้ไม่ใช่
นั่นแหละ
ผมคิดเองนะมันมีอยู่แล้วแต่พอดีผมเจอแล้วผมก็ถ่ายทอดว่าทุกอย่างมันมีในธรรมชาติไส้เดือนก็มีในธรรมชาติแค่เราเติมอาหารให้เขาแล้วเรา
ไม่มีอยู่แล้ว โอเค ในธรรมชาติ อืม อืม
ลดละที่จะฉีดยาที่ทำลายเขายาลาหลายๆตัวห้ามใช้เพราะว่ามันทำลายบาซิลลัสทำลาย
ครับ ครับ บาซิลัส
เชื้อดีๆตั้งหลายตัว
เชื้อดีๆในดินจุลินทรีย์ในดิน
มันก็มีทั้ง คีโตเมียม
ครับ
อย่างคาร์เบนดาซิมเนี่ยฆ่าคีโตเมียมได้ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใช้
ครับ อาจารย์ทุเรียน6 ปีกว่าเป็นปริมาณใบเขาเป็นยังไงฮะปริมาณใบเข้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอาจารย์
ก็โอเคอ่ะสมตัว
โอเคนะ ฮะ
ตีไว้เลยว่า300ใบก็ได้1ลูกอ่ะ
300 ใบหนึ่งลูกนะ
เพราะใบเขาใหญ่เขาโต เพราะนั้นมี 3,000 ใบ
3,000 ใบ
ก็ 10ลูก 30,000 ใบก็100ลูก
ครับ อืม
ก็คร่าวๆไป
โอเคเนาะ
ปุ๋ยตายเพราะปุ๋ยกับยาบางตัว
ตายเพราะปุ๋ยกระยาใช่ครับ
ปรึกษาได้ฮะบุญบางเขน
นี่แหละฮะ อาจารย์บุญบางเขนครับ
ก็
เป็นนักปราชญ์นะฮะด้านดินด้านปุ๋ยด้านโรคพืชกำจัดพืชทั้งหมดเลยเป็นเกษตรกรนะฮะแต่วันนี้
เป็นเกษตรกร ที่ทิ้ง
กลาย <laughs> วันนี้กลายเป็นอะไรนะ อาจารย์กลายเป็นโค้ชให้กับคนทำพืช ผสมผสานด้วยพืชเดี่ยงด้วยแล้วด้วยยังยวน
แนวทางที่ยั่งยืน ถ้ามีโอกาส 3,600 ต้นไม่เน่าแม้แต่ต้นเดียวอยู่ที่บ่อไร่
ใช่ครับตรงนี้นะ บ่อไร่
3,600 ต้นแบบเนี้ยไม่เน่าแม้แต่ต้นเดียว
อีกบ่อไร่นะครับที่นั่นอีกนะฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยถ้าสวน 70-80 ต้นต้องไม่เน่าสิ5 ต้นมันก็เน่าแต่ทำให้ถูกต้องอ่ะ
นั่น <laughs> ถูกต้องครับนะ
10 ต้นมันก็เน่า
<laughs> โอเค
แล้วก็หัวน้ำเนี่ยสำคัญต้องทำให้เป็นเนี่ยสำคัญเรื่องน้ำอย่าให้แฉะโคน
ครับ อย่าให้แฉะโคน
และอย่าให้ดินแน่นอย่าให้ดินทึบต้องเลี้ยงหญ้า
เลี้ยงยาก
ถ้าสูตรผมคือเรื่องหญ้ากิ่งแขนงในรกเนี่ยคือสูตรของผมละที่ผมพยายามให้ชาวบ้านถ้าคุณตัดแต่งกิ่งแขนงในเยอะคุณก็ต้องไปเปลืองเยอะเปลืองโน่นเปลืองนี่เปลืองทางด่วนเปลือง
ต้องเลี้ยงยาก ไปเปลืองเยอะ ครับ
เพราะว่าคุณไม่พอคุณก็ต้องเติมแต่ถ้ามันมีมันอยู่แล้วเราก็แค่เสริม
ครับ โอเค
ครับโอเคครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณมาก
นะ